สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะ เพิ่งจะวิ่งเสร็จ อากาศดีดีวันนี้ มาวิ่งที่ สวน ดู อากาศรอบๆนะ มีปลาด้วย มีปลากระโดด ฟังเสียงนกแก้ว นกแก้วเสียงดังดัง นกแก้วเยอะเยอะที่ออสเตรเลีย เขาเอ่อ คุ้มครองสัตว์ ไม่ให้ทำร้ายมัน ต้นไม้นั้นน่าปีนจริงๆเลยนะ อ่า กิ่งต้นไม้อะ เงาเรียบเลย รู้เปล่าว่าทำไมเงา ไอ อิชโรกีอะ เทอร์กีที่ออสเตรเลียนะ เขาชอบปีนต้นไม้ <laughs> เรา เราไม่รู้ความจริงนะ เราคิดว่าทำไมเทอร์กีชอบปีนต้นไม้ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ยิ่งสูงยิ่งเย็น นะ ยิ่ง ยิ่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งเย็นเงี้ย เราคิดว่านะ นั่นคือเหตุผลเดียว ไม่งั้นจะขึ้นไปทำไมเห็นไหม เทอร์กีเขาเป็นใน เขาเป็นไก่ใช่ไหม ใช่เขาเป็นสัตว์มีปีกเขาบินได้ก็จริง แต่ธรรมชาติของเขาไม่ใช่ ไม่ใช่บินไง มันต้องเดินข้างล่างเหมือนไก่ทั่วไปอะ แต่เขาก็บินได้ใช่ไหม แต่เขาก็ชอบขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ นั่นแหละ เหตุผลที่เรา คาดเดาก็คือว่า มันคงจะเย็น ปกติเขาเดินกันเต็มจ้าละหวั่นนะ เช้านี้ยังไม่เห็นเลย ไปมีตติ้งกันที่ไหน พูดถึงใคร ถึงเทอร์กีนะคะ <laughs> ไม่ได้พูดถึงคนนะ อืม สดชื่นอะ เรารักป่ารักธรรมชาตินะ แต่ว่าถ้าเป็นป่าลึก ให้เราไปคนเดียวเราก็กลัวนะ <chuckles> ก็ยังเป็นโรคกลัวอยู่นะ ธรรมชาติมีความสวยงามนะ แต่ในบางครั้งอะธรรมชาติก็น่ากลัวนะ <chuckles> จริง ๆ เสียงนกเสียงการ้องอย่างเงี้ยสวยงาม แต่นกบางชนิดอะ มันร้องแบบโหยหวนน่ะ นะ มันชวนให้ใจระทุกระทวยยังไงไม่รู้ หวาดเหวง โวกโหวงเหวง น่ากลัว ดูนะคะ สวยงามจริงๆ แม่ยอดหญิง ของพี่ ตามเรื่องตามราวของเรานะ จะไปแล้วค่ะ อ่า จะใกล้จะถึงบ้านละ แต่ขี้เกียจเดินจะวิ่งเอา ประมาณห้านาทีอะ เดินแล้วมันช้า วิ่งเอา โอเคค่ะ ให้มีความสุขนะคะ